รีวิวทีวีโซนี่รุ่น X90J มาพร้อมชิปประมวลผล XR Cognitive Processor สวัสดีครับ พบกับผมเท่ณัฐรัตน์นะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวทีวีโซนี่รุ่น X90J นะครับ ภาพ 4K แม่นยำสมจริง เสมือนกับนะครับที่ดวงตามนุษย์มองเห็นเลยนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนทุกเสียงนะครับให้เป็นความดื่มด่ำอย่างแท้จริงนะครับ ได้ตัว XR Sound นะครับ ขับผ่านตัว XR Cognitive Processor นะครับ ระบบปฏิบัติการตัวนี้ขาดไม่ได้เลย ก็จะเป็นตัว Android 10 ตัว Premium หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Google TV นะครับ ใช้ระบบ Google Assistant นะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้ครับผม แล้วก็จะมี Hand Free Remote ด้วยนะครับ พูดเข้าจอทีวีได้นะครับ รุ่นนี้รองรับ 4K 120 เฟรมนะครับ ทั้ง HDMI ช่อง 3 แล้วก็ช่อง 4 เลย สามารถต่อ PS5 ได้นะครับ เล่นได้แบบสบาย และในส่วนของเฉดสีนะครับ ได้ตัว XR Color นะครับ ช่วยของสีนะครับให้กว้างสวยงามนะครับ ภาพก็จะสดใสดูสบายตานะครับ ส่วนเรื่องความสว่างนะครับ ได้ตัว XR Contrast นะครับ ได้ตัว XR Contrast Booster สูงถึง 5 เท่าเลย แล้วก็เป็นจอ Full Array LED นะครับ วางหลอด LED เต็มแผงด้านหลังจอเลยนะครับ ทำ Local Dimming ได้ดีมากครับรุ่นนี้ แล้วก็ได้ตัว XR Clarity นะครับ XR Clarity ก็ช่วยตัว XR Upscaling นะครับ ให้ภาพนะครับ ให้ใกล้เคียงกับ 4K นะครับ และในส่วนของ XR Motion นะครับ จะช่วยนะครับประมวลผลภาพเคลื่อนไหวนะครับ เร็วขึ้นครับไม่ให้กระพริบนะครับ และได้ตัว XR Sound Position นะครับ เสียงนะครับเสมือนออกจากหน้าจอโดยตรงเลยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มีตัวลำโพง Acoustic Multi Audio ด้วยนะครับ และได้ตัว XR Surround นะครับ ได้ตัว 3D Surround Upscaling นะครับ เสมือนจากเสียงนะครับ มารอบทิศทางเลย ทุกความบันเทิงนะครับ สามารถเพิ่มสเกลเสียงได้นะครับ แล้วก็ได้ตัว Voice Zoom นะครับ ปรับเสียงพูดนะครับ เพื่อเสียงสนทนาที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ระบบ Google Assistant ของ Google TV ตัว X90J สามารถ control เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็น Smart Home ได้นะครับ รุ่นนี้นะครับสามารถแชร์คอนเทนต์นะครับผ่านตัว Apple AirPlay Gen 2 นะครับหรือว่า Chromecast ได้นะครับ แล้วก็สามารถ ต่อ HDMI นะครับช่อง eARC หรือว่า ARC นะครับ ใช้รีโมทเพียงตัวเดียวได้นะครับ การออกแบบรุ่นนี้ถือว่า ขอบบางนะครับ ดีไซน์ SONY รุ่นนี้ถือว่าสวยมากครับ ขอบบางเรียวนะครับ ขาตั้ง ทรงตรงนะครับ มองดูแล้วไม่เกะกะสายตานะครับ และในส่วนของ เฉดภาพนะครับ ก็จะมี ความรู้สึกนะครับมาที่ขึ้นมาอีกเกรดหนึ่งนะครับ ภาพและเสียงนะครับที่ดีที่สุดไม่ว่าสภาพแวดล้อมจะเป็นอย่างไรนะครับเรียกได้ว่าวางได้ทุกสภาพแวดล้อมเลยนะครับ สนุกกับความบันเทิงนะครับ ระดับสตูดิโอนะครับ ตามที่ผู้สร้างนะครับตั้งใจให้สัมผัสเลยนะครับ ผ่าน Dolby Vision ความแมนหรือว่า Netflix Calibrate Mode นะครับสำหรับคอ Netflix สามารถเปิดโหมดนี้ได้ ผมจะมีคลิปวิดีโอรีวิวทีวีรุ่นนี้ให้ดูนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นดีไซน์ที่เปลี่ยนไปนะครับ เพราะปกติ SONY จะเป็นทีวีที่ขอบค่อนข้างที่ใหญ่นะครับ รุ่นนี้ถือว่า ดีไซน์ออกมาได้สวยบางเรียวมากเลยครับ เป็นตัวบาเวียนะครับ Full LED นะครับ เป็นตัว 4K HDR นะครับ รุ่นนี้นะครับมีโหมดปรับภาพนะครับที่เป็นตัว IMAX Enhanced ด้วยนะครับ ถือว่ามีโหมดปรับภาพให้ ถือว่าครบครันเลยทีเดียวนะครับในรุ่นนี้ รุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะแขวนผนังนะครับก็สวยนะครับ วางบนเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ และใช้ระบบนะครับ ตัวนี้เป็นตัว XR Cognitive Processor นะครับ ก็จะแยกเป็น XR Picture นะครับ แล้วก็ได้เป็น XR Sound นะครับ XR Picture ก็จะมี XR Clarity นะครับ XR Upscaling นะครับ ให้ภาพใกล้เคียงกับ 4K นะครับ แล้วก็ XR Contrast นะครับ ทำให้ แสงรั่วลดน้อยลงครับผมได้ตัว XR Contrast Booster สูงถึง 5 เท่า ถัดมา XR Color นะครับ ได้ XR Triluminos Pro นะครับ ถัดมาเป็น XR Motion นะครับ ได้ XR Motion Clarity นะครับ ไม่ให้ภาพเบลอนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องเสียงบ้างนะครับ XR เป็นตัว XR Sound นะครับ XR Sound Precision นะครับ รุ่นนี้เสมือนเสียงออกจากหน้าจอโดยตรงเลย เราก็ได้ตัว 3D นะครับ Surround Upscaling ได้ระบบเสียง Dolby Atmos นะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นทางมาแบบไหนนะครับ รุ่นนี้สามารถ Upscale เสียงได้นะครับ แล้วก็ได้ตัว Light Sensor นะครับ ช่วยถนอมสายตานะครับ ท่านผู้ชมเวลาชมทีวี SONY นะครับ ถัดมาเป็นตัว Acoustic นะครับ Auto Calibration นะครับ สามารถ setting เสียงนะครับ ให้เหมาะกับตำแหน่งที่เรานั่งชมนั่งฟังได้นะครับ ไม่ว่าเราจะนั่งอยู่จุดไหนของห้องนะครับ และฝากร้าน PowerBuy เซ็นทรัลนครราชสีมานะครับ ฝากเพจทีวียุคปัจจุบันให้ด้วยนะครับ และรุ่นนี้นะครับก็จะมีไซส์ 55 นิ้ว 65 นิ้ว แล้วก็ 75 นิ้วนะครับ สามารถแตะที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ เพื่อดูในเพจทีวียุคปัจจุบันนะครับ หรือว่าสามารถ walk in เข้ามาดูสินค้าตัวจริงได้ที่ร้าน PowerBuy เซ็นทรัลนครราชสีมาได้เลยนะครับ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณมาก สวัสดีครับ